คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน รับการปรึกษาด้วยการตรึกตรอง โยชูวาบทที่หนึ่งข้อแปด อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้า แต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ แล้วเจ้าจะมีความจำเริญ และเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี
เมื่อเราเจอปัญหาหรือสถานการณ์ที่ยากเกินกำลังของเรา หลายครั้งเรามักขอคำปรึกษาจากเพื่อน ผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ หนังสือ หรือแม้แต่การอบรมต่างๆ การขอคำปรึกษาเป็นสิ่งที่ดี และผู้ให้คำปรึกษาที่กล่าวไปแล้วนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ลืมว่าเรามีแหล่งคำแนะนำที่ดีและมั่นคงกว่า นั่นก็คือพระเจ้า และพระวจนะของพระองค์ การนำชนชาติอิสราเอลเป็นเรื่องที่ยากแล้ว แต่การรับตำแหน่งต่อจากโมเสสนั้นเป็นเรื่องที่ยากกว่า เพราะโมเสสเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงอย่างยิ่ง แม้จะยากแต่ก็เป็นไปได้ หากโยชูวาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า โยชูวาไม่จำเป็นต้องศึกษาเรื่องยุทธศาสตร์การรบเพื่อชนะศึกสงคราม มีสิ่งเดียวที่โยชูวาต้องทำคือ ตรึกตรองพระวจนะของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน การใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าจะช่วยให้เราเชื่อฟังพระเจ้าได้อย่างระมัดระวัง ช่วยเราไม่ให้ประนีประนอมไม่ลดทอน เพิ่มเติม หรือปรับเปลี่ยนคำสั่งของพระเจ้า แถมยังช่วยให้เราได้จดจ่อที่พระเจ้าอีกด้วย เพราะว่าความคิดของมนุษย์นั้นไขว้เขวได้อย่างง่ายดาย เมื่อเราเจอสถานการณ์ต่างๆ เรามักจะลืมการพึ่งพาพระเจ้า ดังนั้นการตรึกตรองพระวจนะสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราไม่ลืมพระเจ้าผู้ทรงรักและสถิตอยู่กับเรา การตรึกตรองหรือการใคร่ครวญพระวจนะที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือ การตั้งใจอ่านพระคัมภีร์อย่างจดจ่อ ไม่ใช่อ่านแบบผ่านๆ หรืออ่านเพื่อให้จบไวๆ หากเราไม่เข้าใจ เราสามารถพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ และขอให้พระองค์เปิดเผยความล้ำลึกให้เราเข้าใจได้ในทุกเวลา จากนั้นให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซ้ำไปซ้ำมา ยิ่งเรากล่าวพระวจนะออกเสียงได้ยิ่งดี เพราะความเชื่อเกิดจากการได้ยินพระวจนะ ทำเช่นนี้แล้ว เราจะได้รับคำปรึกษาที่ดียอดเยี่ยมอย่างแน่นอน นี่คือความหมายที่แท้จริงของการใคร่ครวญพระวจนะ การใคร่ครวญพระวจนะไม่เหมือนกับการนั่งสมาธิหรือการปล่อยจิตให้ว่างเปล่า แต่เป็นการเติมเต็มหัวใจของเราด้วยถ้อยคำของพระเจ้า เมื่อเราเข้าใจความหมายของพระคัมภีร์ ความคิดจิตใจของเราจะเปลี่ยนไป หัวใจของเราจะมีกำลัง และมีความปรารถนาที่จะทำตามพระทัยของพระเจ้า เราจะสามารถเดินในวิถีของพระเจ้าได้อย่างประสบความสำเร็จและอย่างเต็มใจ เพราะพระเจ้าไม่เพียงแต่มอบคำปรึกษาให้เราเท่านั้น แต่พระองค์จะทรงเสริมกำลังเรา ให้เราสามารถทำทุกสิ่งได้สำเร็จอีกด้วย ความสำเร็จแบบฉบับของพระเจ้าเริ่มต้นด้วยการใคร่ครวญพระวจนะ
ยิ่งใคร่ครวญมาก ยิ่งได้รับคำปรึกษามาก ยิ่งตรึกตรองมาก ยิ่งประสบความสำเร็จมาก
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เป็นคู่มือนำทางชีวิตของเรา ลูกรู้ว่าทุกปัญหาในชีวิตของลูก ลูกสามารถรับการทรงนำได้เสมอ ขออย่าให้ลูกตัดสินใจเรื่องต่างๆ โดยไม่ได้ปรึกษาพระองค์ผ่านพระวจนะก่อน ขอให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยการตรึกตรองในถ้อยคำของพระองค์เสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน